สวดมนต์ไหว้พระก่อนเลย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม มังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโต โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เป็นวันสรุป วันสุดท้าย สรุปวันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันที่ 14 เราก็จะมา เรียกว่าทดสอบนะ ทดสอบในห้องเลยนะ แต่ก่อนจะทดสอบก็จะให้ การบ้านไปเตรียมตัวดูมาให้เรียบร้อย ดีไหม แล้วก็มานั่งแบบเดี๋ยวจะเก็บโทรศัพท์เก็บหนังสือหมดเลยนะ เหมือนสอบจริงเนี่ย <laughs> เหมือนสอบจริงดีไหมอาตมาว่าดีนะ เนาะ เดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยคุย ก็จะเอาที่ติวๆให้นี่แหละ แต่ว่าจะดึงออกมา เป็นข้อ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 ไปเลย วันแรกวันหลังสัมภาษณ์มาครบนะ <laughs> แต่ว่าไม่ใช่วันเดียวนะ วันที่14ก็เป็นวันแรกไง แล้วก็พักไป1วันใช่ไหม17มาอีกโอ้มีเวลาสบาย
อาจารย์
นะ17เมื่อวานไม่ได้บอกหยุดนะ
เนี่ยไม่ได้บอกกลับมา
เนี่ยกลับมาเรียน14 17เนี่ย ก็มันก็ละสุขเลย อันนี้สุขใหม่ <laughs> สุขหลังออกพรรษา15มันเป็นวันพระใช่ แล้วก็16เนี่ยไม่ว่าง16มีซ้อมรับ กฐิน หลวง ไปนะวันนี้เริ่มที่หน้าไหนนะ หน้า94นะ95ข้อที่ 9.3 นะ ก็เขียนนะ เหมือนกัน นะ อ๋องั้นก็ข้ามไป เพราะมันเหมือนกันแล้วใช่ไหม ต่อไปหน้า96ข้อ 10ข้อ 10สัมภาษณ์ใช่ไหม การเจริญวิปัสสนาเมื่อได้บรรลุสังขารุเปกขาญาณแล้วจะได้บรรลุมรรคผลหรือไม่เพราะเหตุไร ตอบจะได้บรรลุมรรคผลได้ก็มี จะไม่ได้บรรลุมรรคผลก็มี เพราะเหตุว่า ถ้าสังขารุเปกขาญาณที่ได้บรรลุนั้น เข้าถึงความเป็นวุตตานกามินีวิปัสสนา หรือสังขารุเปกขาญาณนั้น เข้าถึงความเป็นยอดคือประกอบด้วยองค์คุณ6ประการ ต้องได้บรรลุมรรคผลแน่นอน แต่ถ้าสังขารุเปกขาญาณ ที่ได้บรรลุนั้น ไม่เข้าถึงความเป็นวุตตานกามินีวิปัสสนา หรือไม่ประกอบด้วยองค์คุณ6ประการ ก็จะไม่ได้บรรลุมรรคผล มันยาวนะแต่ว่าความจริงๆเนี่ยมันสั้น นะ ความจริงๆเนี่ยสั้น ถ้าประกอบด้วย องค์คุณหกประการก็บรรลุแน่นอนถ้าไม่ประกอบด้วยองค์คุณหกประการก็ ไม่บรรลุตอบสั้นๆนี้ก็ได้นะเวลาตอบสัมภาษณ์เนี่ยนะ อยู่ในหนังสือหน้าเท่าไหร่เนี่ย มีบอกไว้ไหม อยู่ในเอาหนังสือมาไหม อยู่ในหนังสือ เขียนหน้าไว้ได้ก็ดีนะ เผื่อเราจะได้ไปดูใน166ใช่ไหม166 166 166ใช่ไหม166 เป็นต้นนะ
สังขารุเปกขายันต้นกับปลายของแม่
ข้างหน้านี่มีพูดถึงไหมข้างหน้า ถ้าลักษณะนี้เนี่ยถือว่า ยากนะถ้าดูตามหนังสือ เนาะ ยากอยู่ ก็ดูไว้ อาตมาจะดูในหนังสือหาไม่เจอไง ประกอบด้วยองค์คุณ6ประการ ในหนังสือ ก็ไม่ได้บอกไว้โดยตรง ด้านหน้ามีไหมดูด้านหน้า ในหน้าอื่นเนี่ยบางที เขามีบอกไว้นะ อะไรนะ
194 195มีข้อนี้ ยอด หน้า 194
เนี่ย ถ้าเอาองค์หกมาถามก็จบอีกนะ หน้า195ใช่ไหมที่พูดถึงอ่ะ
195
องค์หกประการของสังขารุเปกขาญาณ แสดงว่า เขาถามย่อๆเนี่ย อืม
นี่ไงเขาบอกว่าข้อ2ค่ะเขาบอกว่าการมีหลักฐานรับรองไว้ว่าแปลว่าสืบต่อกับมรรค อยู่ตรงเนี้ยค่ะก็คือ
อืม
หน้า155
ใช่ใช่เห็น แต่ว่าตรงนี้เขาก็สรุปได้ภาพรวมอยู่นะ ก็โอเคนะโอเคตามนั้น ใช่ เป็นสัมภาษณ์ไงย่อๆแต่เราพยายามจำหลักมันไว้นะเวลาตอบก็ไม่ต้องตอบเยอะก็ได้ นะไม่ต้องอ่านหนังสือให้ฟัง ตอนสัมภาษณ์ไม่ต้องอ่านหนังสือให้ฟัง ตอบองค์รวมอะได้ <laughs> ถือว่าเราเข้าใจไงอาจารย์ผู้ฟังก็ฟังปุ๊บอ๋อนี่เข้าใจเนี่ยตอบแบบเข้าใจ นะ ต้องตอนปลายใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ เพราะตอนต้นมันยังใหม่ๆอยู่ไงใช่ไหมมันก็ต้องตอนจบหรือตอนปลาย แต่มันก็จะมีอันอื่นอีกอันหนึ่งอนุโลมญาณไม่งั้นมันไปไม่ถึง ต่อไปนะ หน้าเท่าไร97นะ ข้อ12กับ13อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่ารู้นะ น่ารู้เหมาะกับสัมภาษณ์แหละ สมาบัติมีกี่ประเภทคืออะไรบ้าง ตอบสมาบัติมี3ประเภทคือ 1 ฌานสมาบัติ 2 ผลสมาบัติ 3 นิโรธสมาบัติ อันนี้น่ารู้นะน่ารู้น่าถามด้วยนะ พระสมาเนี่ยบ่อยๆได้นะพระสมาบัติ เวลาเนี่ยไม่จำกัดนะเท่าที่ มันก็ไปได้เรื่อยๆแต่ว่าถ้าโดยอายุอาหารเนี่ยนะมันก็น่าจะ ไม่เกิน7 วัน น่าจะนะใช้คำว่าน่าจะ ความจริงนิโรธาสมาบัติอะ อายุมันน่าจะไม่มีกำหนด ใช่ไหมเพราะว่าจิตมันไม่เกิด เมื่อจิตไม่เกิดมันก็ไม่ต้องมีอะไร มันน่าจะไปได้เรื่อยๆนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็อยู่ในขอบเขตของ7 วัน ส่วนพระราชสมาบัติมันน่าจะได้น้อยกว่านั้นนะหรือไม่เกิน ไม่ใช่หมายความว่าตอนเข้านิโรธาสมาบัติเนี่ยจิตมันไม่เกิด แต่ตอนเข้าพระราชสมาบัติเนี่ยจิตมันเกิด จิตเกิดไม่เกิดเนี่ยมันมีผลต่างกันนะ เหมือนตอนที่ โยมกุ้งโดนวางยาสลบเนี่ย ไม่โดนนะยาชาเดียว สมมติเอาแต่ตอนนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยหิวก็ไม่หิวอะไรก็ไม่เป็นไรเลย อยู่ได้เรื่อยๆจนกว่าจะหมดฤทธิ์ยา ใช่ไหม เนี่ยนิโรธาสมาบัติมันน่าจะเป็นอย่างนั้นจนกว่า จะหิวขึ้นมา ส่วนพระราชสมาบัติเนี่ย เวลาเข้าพระราชสมาบัติ จิตมันยังเกิดอยู่ไง แต่นิโรธาสมาบัติจิตไม่เกิด จิตไม่เกิดเนี่ยมันน่าจะไปได้เรื่อยๆนะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็7 วัน ถ้าอย่างนั้นน่ะได้ยาว ได้ยาว ก็เป็นเรื่องที่ น่า ทำความเข้าใจอยู่นะ ก็ด้วย เพราะว่าคำว่าสมาบัติเนี่ยเป็นพื้นฐาน เป็นฌานอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้ฌานก็ ต้องชำนาญนะต้องถึงขั้นชำนาญ น่าทำความเข้าใจนะเรื่องสมาบัติ นะ ไปต่อข้อ13การเจริญจาคานุสตินี้ ผู้เจริญจะต้องมีการบริจาคทาน ที่ถึงพร้อมด้วยคุณความดี3ประการ ได้แก่อะไรบ้าง ตอบต้องถึงพร้อมด้วยคุณความดี3ประการคือ 1. ธรรมิยรัตตวัตถุ คือวัตถุสิ่งของที่เป็นไทยธรรมนั้น ได้มาโดยชอบธรรม 2. เจตนาสัมปทา บริบูรณ์ด้วยเจตนาทั้งสาม คือปุพพเจตนามุญจะเจตนาอปรเจตนา 3. พุทธจาคี คือมีการบริจาคที่สละพ้นไปจากความตระหนี่ ตัณหามานะทิฏฐิ นี่น่ารู้อยู่น่ารู้ ใช่ มีประโยชน์ ต่อไป 14.2 อันนี้น่าจะเป็น ข้อเขียน นะ ไม่ใช่ข้อเขียนนะ ทั้งสามเลยไหม สัมภาษณ์อ่ะ สัมภาษณ์ มาออกสัมภาษณ์มาก็ ตายคาเก้าอี้นะ ยาวไปนิดหนึ่ง แต่ไม่ยากหรอกนะอ่านดูนะ 14.2 กไก่วิปัสสโนปกิเลสแปลว่าอย่างไร เกิดขึ้นแก่ผู้ปฏิบัติวิปัสสนาได้บรรลุถึงญาณอะไร ขอไข่วิปัสสนาแปลว่าอย่างไร มีวจนัตถะว่าอย่างไร ขอควายวิปัสสนามีกี่ประการคืออะไรบ้าง ตอบกอไก่วิปัสสโนปกิเลสแปลว่า สิ่งที่ทำให้วิปัสสนาญาณหม่นหมองหรือเศร้าหมอง เกิดขึ้นแก่ผู้ปฏิบัติวิปัสสนา ที่บรรลุถึงตรุณอุทยพยญาณ คืออุทยพยญาณอย่างอ่อน ขอไข่ วิปัสสนาแปลว่าความเห็นแจ้งเป็นพิเศษ ดังมีวจนัตถะว่า วิเศษเสนาปัสสติติวิปัสสนา ธรรมชาติใดย่อมเห็นแจ้งเป็นพิเศษ ฉะนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าวิปัสสนา ขอควายวิปัสสนามีสามประการคือ หนึ่งสังขาระปริคันหนกะวิปัสสนา คือวิปัสสนาญาณที่มีการกำหนดรู้ในสังขารธรรมรูปนาม สองผลสมาปัตติวิปัสสนา คือวิปัสสนาญาณที่เป็นเหตุให้เข้าผลสมาบัติได้ สามนิโรธสมาปัตติวิปัสสนา คือวิปัสสนาญาณที่เป็นเหตุให้เข้านิโรธสมาบัติได้ น่ารู้ ความจริงควรเป็นข้อเขียน ควรเป็นข้อเขียน ควร <laughs> นะ ลองคิดว่าไง มารวม เอามารวมพิมพ์เป็นข้อเดียวกันเนี่ย เวลาเราถามจริงเราไม่ต้องถามเยอะขนาดนี้ใช่ไหม เพราะอะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่เพราะอายุเราเยอะแล้ว <laughs> เดี๋ยวกุ้งว่าไง น้อยไปไหม <laughs> ก็ไปดูมานะไปดูมา เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะ วันที่14เนี่ยมา ก็เรียกว่าทดลอง เดี๋ยวจะส่งให้ ตามวันเวลาตามวันก็เลยตามวิชา เอาปฏิจจกับปัฏฐานก่อน7 ข้อไง โอ้โห เดี๋ยวจะส่งให้ก่อน เดี๋ยวส่งให้ เนี่ยเดี๋ยวจะส่งก่อนวันที่14
ส่งวันที่13เสาร์วันที่14
เอา วันก่อนวันที่14ไง <laughs> หรือจะเอาวันที่14แล้วก็คว้างๆไว้ไง
หัวสมองมันนะ
<laughs> ก็ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ เนี่ยสบายสบาย
วันที่9หรือวันที่10
ใช่ อะไรนะ เดี๋ยวต้องไปนั่งพิมพ์ก่อน นั่งพิมพ์ก่อนก็ดูจากตารางที่เราสรุปกันไว้ไง เดี๋ยวจะให้รัวๆเลยก็ได้ เอางั้นใช่ไหม นั่นแหละเนี่ย
4แล้วก็20
แบบนี้ก็เรียกอะไรนะโยมนบนำเหนือ ไปตัดไหมตอนไหน ตอนไหนไปตัดไหมอ่ะ พอ20อาตมาไม่ได้มา ไปสอน ที่มจรวันแรก จริง17แหละโยมนบ เอาเป็น14 17ก่อนแล้วกัน ทำไม่ได้ก็ไปดูมาใหม่ไง เดี๋ยวโยมคิดแอบลอกหนังสือทำไง
เดี๋ยวเราที่ไหนก็ได้แต่ไม่ว่าไม่เป็นไรแต่ว่า
นะเดี๋ยวโยมคิดแอบลอกหนังสือทำไง เดี๋ยวให้อาจารย์สุนีมาคุมสอบ ดีไหม
ถ้าอาจารย์ไม่สอนอาจารย์ก็ไม่สอน ไม่ไป
ไม่ มาทำข้อสอบไงทดลองเขาเรียกว่าทดสอบ
ยังไงก็ได้
เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาวันที่14ก่อนนะเอาไปข้อต่อไปข้อไหน หมดยัง
98 15
99เป็น91
อ๋อ
เฮ้ย98ไม่มีหรอ
15 ไม่
15 ไม่
98ไม่มีใช่ไหม
98 15ไม่มีหรอ
หน้า99เลย
แต่ข้อ17
เป็นอะไรนะข้อเขียน มันเป็นข้อมูลที่น่ารู้อยู่นะ ก็เหมือนกับว่าให้เราไปเตรียมตัวไง แล้วก็ลองมาเขียนสดเหมือนสอบจริงเนี่ยนะ เยอะจัง <laughs> โยมกินเริ่มบ่นแล้วหมายถึงอายุใช่ไหมเยอะจังเนี่ย ไม่เดี๋ยวก็ร่อนไงเดี๋ยวร่อนก่อนวันที่14อ่ะ อะไรนะ17ซ้ำกับ เคยแล้วใช่17นี่เคยแล้ว นะ17นี่เคยมีมาแล้วนี่ ข้อ17เนี่ย เคยแล้วเมื่อวานนี้เองมั้งเนาะ แต่มันซ้ำแล้วก็ไม่ต้องแล้วนะเอา16กับ18นะ17มันมีแล้วเมื่อวานนี้นะ เขาออก ล่อนแล้ว ลอยลมไปแล้ว16อ่านหน่อย โลกิยะปริญญาคืออะไรมีกี่อย่างอะไรบ้าง ตอบโลกิยะปริญญาคือการกำหนดรู้สภาพธรรมขั้นโลกิยะมี3อย่าง 1 ญาตะปริญญา คือการกำหนดรู้ด้วยการรู้ 2 ติรณะปริญญา คือการกำหนดรู้ด้วยการไตร่ตรองใคร่ครวญ 3 ปหานะปริญญา คือการกำหนดรู้ด้วยการละ อันนี้ก็น่ารู้นะน่ารู้อยู่ สัมภาษณ์นะเตรียมตัวไว้ ต่อไป18นี่ข้อเขียนเนี่ย สัมภาษณ์เหมือนกันเนี่ย การนอนเนื่องของอนุสัยกิเลสนี้มีอยู่กี่ประการคืออะไรบ้าง ขอไข่จงแสดงธรรมที่ประหารอนุสัยกิเลสทั้งสองนี้ ตอบกอไก่ การนอนเนื่องของอนุสัยกิเลสนี้มีอยู่สองประการคือ 1. กิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในการเกิดขึ้นสืบต่อแห่งรูปนาม ชื่อว่าสันตานานุสยกิเลส 2. กิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในอารมณ์ ที่เป็นปิยรูปสาตรูปอปิยรูปอาสาตรูป ชื่อว่าอารมณานุสยกิเลส ขอไข่ธรรมที่ประหารอนุสัยกิเลสทั้งสองคือ มรรคทั้งสี่ทำการประหารสันตานานุสยกิเลส วิปัสสนาญาณที่มีรูปนามเป็นอารมณ์ ทำการประหารอารมณานุสยกิเลสอันนี้ก็เคยมีนะเมื่อวานนะ ก็ถือว่า มันดีไงก็เลยมีแล้วมีอีก นะ สรุปจบนะ จบการสรุป จบการสรุปโดยเอาข้อสอบเก่า เรียกว่าปัญหาเฉลย ตั้งแต่ปี 2543 ถึงปี 2567 มาสรุป แล้วก็เดี๋ยววันที่ 14 วันแรกนะ จะออกข้อสอบแบบ จริงเท็จไม่ทราบนะ ข้อสอบแท้เทียมยังไม่รู้ <laughs> มาทดสอบดูนะ เดี๋ยวอาตมาทำเสร็จแล้วจะส่งในกลุ่มนะครับ เนาะ ส่งในกลุ่ม แล้วให้เราพวกเราไปดูกันมาแล้วก็ มัน
อาจารย์จะให้7ข้อเลยใช่ไหม
7 ข้อเลย ของวันแรกไง ปฏิจจกับปัจจัย24นะ
ก็สอบแรกไง
วันแรกไง
วันแรก
บัญญัติด้วยไหม
ก็มี
บัญญัตินี่วัน
มีบัญญัติ
นั่นมีข้อหนึ่งไหมบัญญัติข้อหนึ่งหรือข้อครึ่ง
มีปฏิจจบัญญัติกับปัจจัย ใช่ก็วันแรก
ก็เหมือนตอนที่เราสอบนั่นแหละทำแนวนั้น แล้วก็พอเสร็จแล้วถ้ายังมีเวลาอีกก็ทำไปอีกรอบนึง ก็สอบใหม่นะ ดีไหม อาตมาว่าดีนะ ได้สรุปไงได้สรุป ได้เตรียมตัวนะ
7 7 6มันรวมเป็น20แต่นี่ถ้าอาจารย์จะฝึกเทสอ่ะเราตอนแรกวันที่14ตั้งแต่อาจารย์สอน7ข้อ
ข้อใช่แล้ววันที่ 17
อาจารย์ก็บอกที่บ้านมาสัก30แล้วก็อาจารย์แล้วเราก็นั่งแล้วไปสอบอย่างนี้ดีไหมคะ
อะไรนะ
อาจารย์เอาข้อสอบที่สอบจริงรวมอยู่ใน30
โอ้โห แม่พี่สรุปให้เลยเหรอพี่สรุปให้เหรอ
อ้าวมันยังแคบหมดไงก็นี่มันเล่นเลยนะ หมายถึงว่า ออกข้อสอบจริงมี7ข้อแต่ว่าอาจารย์ก็เอามารวมอยู่ที่13ข้อแล้วทุกคนก็ไปลอกมา
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเขามีอยู่แล้วไง เป็นทางการนะ เป็นทางการ
ว่าที่เราจะฝึกเนี่ยมันก็มีในนั้นอยู่แล้ว
ไม่งั้นหัวโต
ทำได้เลย
ไม่หมายถึงว่าเราไม่ต้องมาแต่ว่าเราสอบ
ทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น เอาเนี่ยกลับทำที่บ้าน
<laughs>
ให้เราข้อ 30 ข้อแต่ว่าออก
ถ้าทำไม่เสร็จก็ทำที่บ้านต่อ
ที่
จริงๆไม่ติดข้อเลย
อุ้ยจริงๆ7ข้อมันดูถูกพวกเรา